พุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆัง อภิปูชยามะ อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ หันทะมะยัง พุทธัสสะ ภะคะวะโต บุพพาคะนะมะกะรัง กะโรมะเส นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ มหาพรหมเลย ตนองค์แอ่นปราบต้องแต้นกระดานตอง ทำได้ดีท้าทอ เป๋นกองแห่งนักปราชญ์ศรัทธา ผู้ข้าตังหลายก็ขอยออภิวาทวันตา ยกหัตถาใส่เกล้า ขอนิมนต์ลูกศิษย์พระพุทธเจ้าได้เตสน์เตสนาธรรม ธัมโม ธัมมัง อนุกัมปิมัง ปะจัง อาราธนัง กะโรมะ
โย โก นตน เตื่อมกำ นาโท กัลยาณธัมโม ตี้ไหว้ เม กุณมากค ปกแผ่มาเมิน บุญเกิดดอกคำ ตันไทย คง ท่านลาละ ล่วงป๊น สงสาร ละล่วงละวง วัน ลา ขอสู่มิ่ง นิพพาน แก้วยอด ธรรมา สั น นิพพานสัง ผ่องแผ้วเสวยธรรมเจ้าเอ๋ย นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เอวัมเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา สาวัตถิยัง วิหะระติ วันเน อนาถิปิณฑิกัสสะ อาราเม อันตะโก สาวัตถิยัง วาสิโน มะนุสสา สังฆะกามิโน โหตุ ดูราสัปปุริสะตังหลาย เอตัง สุตตัง อันว่าสูตรอันนี้จื้อว่านิพพานสูตร อันมหาอานันทะเถรเจ้าหากได้สดับรับฟังมาจากมุขทวารข้าอุ้มแก้วแห่งตน ผันแผ้วสัมปัญญูแล้วก็นำมาสำแดงแก่มหากัสสปะเถระเจ้า เมื่อเข้าประสุมจุมนุมสังคายนาธรรมวันนั้น ภันเต ข้าแด่มหากัสสปะเถระเจ้า อันว่าพระปิ่นเกล้าเจ้าโพธิญาณ เมื่อยังทรมานอยู่ป่าเจตวัน โผดปัณณาสัตว์สี่หมู่น้อย ตี้อยู่ต้ามกลางสงฆ์ว่าดังนี้ สีลัง นามะ กะตัพพัง สีลัง นามะ รักขิตัง เมตตากรุณา มุทิตา อุเปกขา นามะ กันตะพันติ กเว ดูราภิกขุตังหลาย ปุญญัง นามะ จื้อว่าบุญตังหลาย ปันติเตนะ อันผู้มีผญาหากเปิงกระตำแต๊แล สีลัง อันว่าศีลนี้ผู้มีผญาเปิงฮักษาหื้อมั่นคงแต๊แล อันว่าเมตตากรุณามุทิตาอุเปกขา ผู้มีปัญญาเปิงจ๋ำเริญภาวนาแต๊แล ภิกขเว ดูราภิกขุตังหลาย เหตุดังลือพระตถาคตได้กล่าวว่า หื้อตานฮักษาศีลและภาวนาอันจาหิโดย เมตตาสัตตานามา จื้อว่าสัตว์ตังหลาย โลกย่อมมีประโยชน์แผ่พวง สัตว์ตังมวลตี้มาบังเกิดเอาก๋ำเนิดในสงสาร บ่สุขสำราญมั่นเตี้ยง ฮู้ความเงี่ยงไปมา เมจาราเฒ่าแก่และต๋ายไปประก๋านนึ่ง ใผบ่อ่านจังกฎหมาย ฮู้ได้ยังปี๋เดือนวันยามต๋ายเต้า มีแต่องค์พระมุนีในสัมมาสัมพุทธเจ้า และอริยะโคตรเหง้าอรหันตา เหตุนี้ผู้มีปัญญาจุ่งพิจารณาหื้อถี่หื้อฮู้แจ้งตี้เป๋นแก่นสาร คือหื้อสละเข้าของใจ๊เตตาน เปื้อตัดมัจเฉรธรรมกำหนี้ อันจักได้เป๋นตี้อุปถัมภ์เป๋นปาทายาม คือข้าวห่อเป๋นเสบียงต่อตั้งไป ขงขวายหาปัจจัยตังสี่ หื้อแม่นตี้กองธรรมอย่านำ หำนำมาจุกใจ๋อย่าขาดสาร ตันจีวิตง่ายเมื่อตุนตานหื้อตกแต่งดีงาม หันนี้ต๋ามจารีตกองธรรมนั้นเต๊อะ ประก๋านนึ่ง หื้อเอาแก้วเจ้าตังสามเป๋นตี้เปิ้ง บทลำเปิงนั้นว่า พุทโธ เม นาโถ ธัมโม เม นาโถ สังโฆ เมนาโถ ดังนี้ไปใจ๋ใจ๋ โต ภิกขเว ดูราภิกขุตังหลาย ปุคคละผู้ใดมีศีลห้า ศีลแปด ศีล 10 ฮักษาภาวนาไปใจ๋ใจ๋ ก็จักมีอานิสงส์ได้ห้าประก๋าน ดังพระจินมันเตสนา ว่าไว้ว่า สุขัง สุปะเต สุขัง ปะฏิปุญจันติ ปาปะกัง สุปิณัง ปัสสะติ มนุสสานัง ปิโย โหติ อะมนุสสานัง ปิโย โหติ นัง ขันเต วัตตา ลักขันเตนะ สานัง ทิวา วิสวากามะติ ตุวัฏฐัง จิตตัง สมา หิยะเต มงคาวันโน วิปปัสสิตาติ อัสสะ มูละเห กาลัง กะโรติ อัมปาเตวิจันโต พราหมะโลกุมโก โหติ อันทากถาอันนี้ อานิสงส์จี้จะไขว่า ปุคคละผู้ใดเมตตาเป๋นตี้เปิ้ง จ๋ำเริญธรรมจุคืนวันบ่ขาด ยามหลับก็หากเป๋นสุขเหลือหลาย ตื่นขึ้นมาก็สบาย จมจื้นบ่ฝันร้าย หื้อตื่นตกใจ๋ แม่นไปตี้ตังใดก็มีคนโฮมฮักใคร่ ฝูงปีศาจน้อยใหญ่ ปิยะแป๋งเตวดา เตียมแฝงวงเวทเฝ้าไฟยาพิษและหอกดาบนั้นเล่าบ่ฆ่าหื้อต๋าย จิตใจ๋มุ่งหมายเป๋นสมาธิได้เร็วด่วนใบหน้า งามแลบล้วนผ่องเบวใส สติบ่หลงใหล เมื่อกระตำกาละมรภาพกั๋นสมปานบ่อาจก็มักเถิงมรรคผลาผลย่อมมี จั๊นพรหมเป๋นตี้บังเกิด อันนี้เป๋นอานิสงส์ล้ำเลิศแห่งเมตตาเอกาทสารวม 11 ข้อกล่าวโดยอันย่อปอเข้าใจ๋ความนี้แลนา ก็มีน้อย นิ โยม กา ดังกล่าวมานี้ละนา มหามูลานิพพานสุตตัง กิริยาอันกล่าวเตสนายังธรรมมหามูลานิพพานสูตรอันย่ออันแควบก็บังคมสมเร็จเสด็จ
สาธุ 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 พระธรรมเตสนา มหามูลนิพพานสูตร ได้เมตตาแสดงพระธรรมเตสนาจบลงไปเรียบร้อย ต่อจากนี้ไปนะครับ จะเป็นการน้อมถวายเครื่องไทยธรรมบูชากัณฑ์เทศน์ จำนวนสองชุด ลำดับที่ 1 จะเป็นการถวายผ้าไตรแด่องค์เทศน์ เชิญท่านด็อกเตอร์จิรเดช ศรีวิราช ได้น้อมนำถวายผ้าไตรต่อองค์แสดงพระธรรมเทศนา ขอเรียนเชิญท่านครับ ท่านด็อกเตอร์จิรเดชน้อมนำถวายด้วยความตั้งใจในชุดที่ 1 นะครับ ชุดที่ 2 คุณนายสรัญญา ศรีวิราช อันเป็นคู่บารมี และเป็นคุณโยมที่อุปถัมภ์กิจการงานพระพุทธศาสนา ได้สร้างบุญกุศลบุญญาราศีร่วมกันมาโดยตลอด จะได้น้อมถวายไทยธรรมบูชากัณฑ์เทศน์ชุดที่ 2 ครับ วันนี้ท่านด็อกเตอร์จิรเดช ศรีวิราช คุณสรัญญา ศรีวิราช น้อมนำถวายเครื่องไทยธรรมนะครับ สองท่าน
ต้องทำอะไรต่อ
ได้ตั้งจิตให้ใส ตั้งใจเป็นสมาธิ ได้น้อมนำถวายเครื่องไทยธรรม
ทำยังไง
บัดนี้ขอบพระคุณท่านดร.จิรเดชและคุณสรัญญาศรีวิลาสด้วยความเคารพได้น้อมนำถวายแล้วครับ ต่อจากนี้ไปเราจะถวายไทยธรรมแด่หลวงปู่ด้านใน ซึ่งมีหลวงปู่พระเทพญาณเวทีที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 6 วัดศรีอุโมงค์คำ การนี้เข้าไปถวายหลวงปู่ด้านในนั้นเชิญท่านดร.มนัญญารัตนศรีสมบัติเข้าไปถวายเครื่องไทยธรรมที่หลวงปู่ด้านใน อาคารพิธีการครับ ชุดที่สองจะถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพรัตนนายกเจ้าคณะจังหวัดลำพูนเจ้าวาดวัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหารที่โปรดเมตตามะอือกะโลงสุมา เชิญท่านว่าที่ร้อยโทบำรุงคำไว ท่านนายอำเภอดอกคำใต้ เข้าถวายเครื่องไทยธรรมต่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพรัตนนายกเจ้าคณะจังหวัดลำพูนวัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร ดังนั้นท่านดร.มนัญญากับท่านว่าที่ร้อยโทบำรุงคำไวท่านนายอำเภอ เข้าถวายทั้งสองรูป และเมื่อถวายแล้วองค์แสดงพระธรรมเทศนาจะโปรดเมตตาอนุโมทนาทั้งส่วนกัณฑ์เทศน์และส่วนไทยธรรมทั้งปวงเราจะถือโอกาสรับพรในครั้งนี้นะครับ เกณฑ์ถ้วนแล้วนิมนต์องค์เทศน์ครับ
สาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิชฌันตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถา มณิโชติรโสยถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจัง วุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลัง
สา ธุ อิตัง ทานะกัมมัง นิพพานะปัจจโย โหตุ โน นิจจัง อิตัง สีละกัมมัง นิพพานะปัจจโย โหตุ โน นิจจัง อิตัง ภาวนากัมมัง นิพพานะปัจจโย โหตุ โน นิจจัง นิจจัง วัตตะ นิพพานัง สุขัง วัตตะ นิพพานัง สารัง วัตตะ นิพพานัง นิพพานัง ปะระมัง สุขัง แต่เจ๊าเฮายังบ่ได้วันตาหลวง พระพุทธรูปเจ้า 28 พระองค์ เถิงเวลาตี้หลวงปู่จะลาวัดลาวา ดังนั้นเฮาวันตาหลวงพระพุทธรูปเจ้า พระธาตุเจดีย์